อ่ะ
รวบๆค่ะลูก เก่งมากเลย อีก2ซี่เนาะ
ไหวไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูก แล้วก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้ว
เอาไงไหวไหมลูก
ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามและกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Mew Mook Channel
ไปไหน วันนี้น้องมาทำอะไร
จะถอยแม่เขาจะถอย
ไปวันนี้น้องมาทำอะไรคะ
ทำฟัน
ทำฟันอีกแล้วไปจะร้องไหม
อยู่แล้ว
รู้สึกจะนัด5 โมงวันนี้มาก่อน <laughs> ไปลูกเข้าไปรอ เลือกของรางวัลรอเลยว้าว
หมอคนไหน
วันนี้ไม่ร้องแล้วใช่ไหม
หมอคนไหนอะ พี่ส้มวันนี้พี่ส้มใช่ไหม เมื่อกี้เห็นพี่ส้มจำหน้าพี่ส้มไม่ได้ จำไม่ได้ ไปเร็ว
จำหน้าพี่ส้มไม่ได้ ไหนหนูเอาอะไรลูก
วันนี้มาอุดฟันต่อ5ซี่ วันนี้ได้อยู่กับพี่คู่นะแม่สวัสดี
สู้ตายนี่สวัสดีค่ะนี่ใช่ไหม
จำได้ไหม
จำได้แล้วคนนี้จำได้อ๋อ
วันนี้เจอพี่ไง โอเคป้าโอเคป้า
เขาบอกว่า จำไม่ได้บอกว่าแม่เขาเปลี่ยนคนเหรอ <laughs> อันไหนเลือกแล้วลูกขอบคุณค่าด้วยนะ เดี๋ยวไปบ้วนปากรอเลย
อันนี้ใครเป็นคนบอก แล้วคิดดูคำเดียวของพ่อต้องตามหลักแล้ว2 ชั่วโมงนะ 2 ถึง
ไหนเลือกอะไร เลือกดินสอเหรอคะ
3 ชั่วโมง
วันนี้ต้องเก่งนะเดี๋ยวไปบ้วนปากเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราเตรียมทำฟันพี่หมิว วันนี้น้องจะร้องไหม
ไม่ร้องแล้ว
พี่หมิวว่าซาดิจะชอบถอนฟันน้องมุกอะ น้องมุกไปถอนเองหนึ่งซี่แล้ว หลุดเลยฮะ ไปบ้วนปากก่อนก็ได้ไปลูก
แค่นี้จะหลุดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดโยก
ใช่เดี๋ยวจะทำหลุดเอง
หนูจะทำหลุดเอง ไปบ้วนปากก่อน ไป อันนี้เราก็จะพาน้องไปทำอะไรลูก
ทำ
บ้วนฟัน
ไปว่า
บ้วนปาก เอามาบ้วนหลายๆรอบเลยลูก ได้ไหม น้องเหมียวมาทางนี้ เดี๋ยวคนสวยกำลังบ้วนปากอยู่
ห้องน้ำสวย
บ้วนหลายๆรอบกุ๊ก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 เลยลูก แล้วดูว่ามันสะอาดยัง เพราะว่ากินขนมมาแล้วก็มาทำฟันเลยนะ แล้วมีกระดาษเช็ดชู่อยู่ข้างบนเดี๋ยวเช็ดปาก
พอแล้ว เสร็จแล้วนะ
พอไหมดูดิสะอาดยัง
ใส่แล้ว
โอเคไหนบ้วนอีกทีนึงก็ได้กุ๊กกุ๊กอีกทีนึงหลายๆรอบหน่อยเพราะว่าน้องเพิ่งกินขนมมา
มาพี่เช็ดค่ะ
นี่นะคะพี่หมิวก็มาเป็นกำลังใจ
แบบวันนี้เข้าไหมไม่เข้าค่ะ
แม่เข้านะแม่เข้าเป็นเพื่อนน้อง
ใช่
โอเคอ่ะกระดาษทิชชู่เช็ดปากเลย แล้วเดี๋ยวเตรียมรอคุณหมอ คุณหมอบอกว่าวันนี้ต้องรอพักหนึ่งนะคะ
เรามาเร็วกว่า
เช็ดปากเลยดิ โอเค สู้ๆวันนี้ ไป
ได้อยู่แล้วล่ะ
วันนี้คุณหมอใจดีแล้ว คุณหมอไม่ดุแล้วจำน้องมุกได้ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอด้านนอกกันนะคะ
เอามาก่อน
ไปน้องมุกจะไปนั่งรอตรงไหนไป ไปนั่งตรงนี้ก็ได้ลูก
พี่เหลือไป กระเป๋าไว้กัน
นั่งรอคุณหมอก่อน เดี๋ยวจะทำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ไหนเอาปากดิ ว้ายฟันแบบว่าเบี้ยวไปเบี้ยวมา
วันนี้อยากเดินกลับบ้านอ่ะไม่อยากนั่งรถ
พี่หมิวจะเดินกลับบ้านน้องมุกเดินไหวไหม
ครั้งที่แล้วเรามุกก็เดิน
ถ้ามีหมาแม่อุ้ม
ถ้ามีหมาแม่อุ้มอีกแล้วลูกโอเคนะเดี๋ยวเรารอหมอก่อน น้องมุกใกล้ยัง ใกล้จะตาน้องมุกยังพี่หมิว ใกล้แล้วนะคะ
ไม่ได้ใกล้หรอกแม่ถึงแล้วแหละ
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะเป็นคิวน้องมุกแล้วนะคะ ตื่นเต้นนะ
อยากเป็นป้าเขาอะ
<laughs> ทำไมอะเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ไงเดี๋ยวเราก็ไปทำแป๊บเดียวลูก เพราะเราทำแค่ครึ่งเดียว
ซี่ ครึ่งเดียวหรือซี่
สองซี่ ก็เสร็จแล้ว
ป้าเขานั่งรอนะ
คราวที่แล้วทำหลายซี่เลยจำได้ไหม
ทำกี่ซี่
คราวที่แล้วหนูทำกี่ซี่สาม
สี่
เพราะหนูผูก9ซี่
ต้องทำอีกห้า
ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวรอเข้าห้อง
แต่ทีนี้ทำอีกสาม
ไปแล้วน้องมุกจะไปทำฟันแล้วไปพี่หมิวไปแล้วไปห่มผ้าให้น้องหน่อย มาเอากระเป๋ามาให้แม่ ไปหาคุณหมอแล้วนะคะ
คนเก่งมาแล้ว
คนเก่งสวัสดีค่ะอ้าวคุณหมอคนเก่านี่นา
จำได้ไหมคะ
จำได้ไหมลูกอ๋อถูกใจแล้วถูกใจ
เลย ขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่น่าทำไมเขาถึงถามว่าแม่รถคุณหมอคนเก่าเขาจำรถ
อู้จำได้ด้วยเหรอลูกเก่งจังเลยมาขึ้นมาเลยค่ะ
<laughs> ไปไปเดี๋ยวเราไปเตรียม
เสียดายครั้งที่แล้วไม่ได้เจอกันเนาะเนี่ยวันนั้นน่ะลูกอ่ะลง
เจอ
YouTube นะทำให้มีน้องตามมาทำฟันเยอะเลยนะ
ค่ะ FC เยอะ
วันนั้นมีน้อง FC วันนั้นน่ะวันนั้นมันมีเด็กคนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเขาเห็นพี่อะไรนะลูกชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
น้องมุกกับน้องหมิวค่ะสองคน
น้องมุก มุกเขาเรียกชื่อมุกใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอพี่มุกมาทำฟันที่นี่เขาเลยตามมาไงลูก
ใช่ค่ะ นั่น เห็นไหมเขาถามเด็กๆเขามาถามเยอะว่าคลินิกอยู่ตรงไหน
นั่นแหละมา
โอเคไป
มุกขึ้นเลยค่ะลูกมา
ไป เจอคุณหมอคนเดิมแล้ว
วันนั้นได้รางวัลไปหรือยังคะลูก
ได้วันนั้นได้ไปแล้วค่ะ2ชิ้น
ได้เลยมาขึ้นมาเลยลูกมา
ครั้งนี้จะไม่ร้องแล้วเพราะว่าเป็นคนเก่าทั้งคู่
เอา
ถูกใจนะ
ทำไมอะคะลูกบอกคุณหมอทำเจ็บเหรอทำไมร้องไห้เพราะอะไรคะ
ถูกใจ เพราะอะไรคะที่แล้ว
ร้องไห้เสียใจที่ไม่เจอพอเจอ ร้องไห้เสียใจหรือว่าร้องไห้เพราะว่าเจ็บคะเป็นอะไรคะลูกลองเล่าให้ฟังสิ
เพราะ ไหนเล่าให้คุณหมอฟังดิเพราะอะไร
เล่าให้ฟังครับเลยเพราะอะไรคะ
ทำมือ
ร้องไห้เพราะคิดถึงอย่างเงี้ยเหรอ
คิดถึงหรือเปล่า
อันนี้คิดไปเอง
ยื่นหน้ามาตรงนี้ค่ะ รวบด้วยค่ะลูก เก่งมากเลย อีกสองซี่เนาะ
ไหวไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วลูก แล้วก็ไม่ต้องมาหาคุณหมออีกแล้ว
เอาไงไหวไหมลูก
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหว
อ๋อตายแล้ว
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหวเลยเหรอคะลูก
พอได้ไหมสู้อีกหน่อยนึง
อีกนิดเดียวลูก
ไหวไหม
คุณหมอให้ของรางวัลเพิ่ม
ไหวไหม ไหวไหมคะลูก
โอเคไหมคะ
ไหวไหม
ไหวไหมไหวไหม
โอเคไหม
ดูทำหน้าดิ
ขอให้หมอดูฟันข้างหน้าหน่อยลูกวันนี้
ไหนให้คุณหมอดูฟันข้างหน้าหน่อย
ดูฟันข้างหน้าฟันข้างหน้าที่ว่าฟันแท้จะขึ้นไหนดูซิมาดูหน่อย
คราวที่แล้วเขาหักเองออกซี่อีกหนึ่งค่ะ
อ๋อหัก อ๋อ
ฝั่งข้างล่างซ้ายใช่ค่ะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเริ่มจะหักแล้ว
นี่เนาะนี่เนาะนี่ออกแล้วโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวรอให้หลุดเองแล้วกันเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอยังลูกขอบคุณค่ะไป
ค่ะสวัสดีค่ะลูก จ้าลูกครั้งหน้านัดมาเจอกันใหม่นะ
ค่ะ ไป มา นี่นะคะน้องมุกก็ทำฟันเสร็จแล้วไหนอ้าปากให้คุณแม่ดูสิ นี่นะดำๆก็หายหมดแล้วนะ อันนี้น้องมุกก็มาทำฟันที่คลินิกนะคะเดนทิสใช่ไหมลูกบีเดนทิส
ข้างบนมีดำปะ
ข้างบนเนี่ยยังมีดำอยู่ถ้าเกิดหนูทำคุณหมอก็บอกว่าให้ทำเลยก็ได้แต่หนูไม่ไหวใช่ไหม
เยอะไหม
โอเคถ้าใครสนใจก็มาได้ที่คลินิกนี้เนาะคุณหมอใจดีมากๆเลย อยู่ที่แถวไหนประชาธิปที่เท่าไหร่40เท่าไหร่ลูก
โอ้
46นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกันอย่าลืมไลค์ให้หนูด้วย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ พี่เหมียวไม่กลับบ้านใช่ไหม ไปลูกค่ะบ๊ายบาย